สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพามาวิเคราะห์ศึกหยุดโลก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นาบิล อานาน ป้องบัลลังก์มวยไทย พบโจนาธานแฮกเกอร์ตี นัดชิงที่แฟนมวยทั่วโลกรอคอย จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ ณ สนามอาริอาเกะ อารีนากรุงโตเกียว เมื่อแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท นาบิล อานาน จะขึ้นป้องกันตำแหน่งครั้งแรกกับอดีตแชมป์และแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกัน โจนาธานแฮกเกอร์ตี ประกาศอย่างเป็นทางการจาก ONE Championship ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถูกตั้งให้เป็นค่ำคืนแห่งไฟต์ใหญ่ของกติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง ราชันแบนตัมเวททั้งสองคน จะเป็นการเผชิญหน้าระหว่างความสดของดาวรุ่ง กับความเก๋าของอดีตแชมป์ที่กลับมาล่าเข็มขัด การแข่งขัน ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คู่นาบิล อานาน แชมป์ ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทปะทะโจนาธานแฮกเกอร์ตี อดีตแชมป์มวยไทย และแชมป์คิกบ็อกซิ่งในปัจจุบัน ประวัติและเส้นทางก่อนชก นาบิล อานาน นาบิล อานาน เป็นนักชกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสอัลจีเรีย ที่มีรูปร่างสูงเด่น และเตะตาด้วยสไตล์มวยสากล ผสมมวยไทย ที่เน้นช่วงยาวและการใช้เข่าและศอกในจังหวะเข้าออก เขาได้รับการสถาปนาเป็นแชมป์ ONE แบนตัมเวทมวยไทย หลังจากคว้าแชมป์เฉพาะกาลด้วยการชนะ ที เค โอ นิโคคาริโล ที่ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า จบไฟต์ด้วยการ ที เค โอ ตั้งแต่ยกแรก ซึ่งเป็นผลงานช็อกโลกที่เร่งให้เขาขึ้นมาเป็นตัวจริงของรุ่น ก่อนหน้านั้น นาบิลเคยทดลองขึ้นชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งในรายการ ONE Friday Fights ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก แต่ไฟต์กับอิลยัสเอ็นนาฮาชิ จบลงด้วยผล No Contest หลังเหตุเตะกระจับที่ทำให้คู่ชกไม่สามารถชกต่อได้ และไร้ผลสรุป เหตุการณ์ที่ทำให้เขากลับมาโฟกัสที่เส้นทางมวยไทยเป็นหลัก ประวัติและเส้นทางก่อนชก โจนาธานแฮกเกอร์ตี โจนาธานแฮกเกอร์ตี คือหนึ่งในสตาร์จากสหราชอาณาจักรที่มีชื่อเสียงทั้งในวงการมวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง เขาเคยเป็นแชมป์ ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทมาก่อน และปัจจุบันคือแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท ซึ่งเพิ่งเป็นป้องกันเข็มขัดได้สำเร็จ โดยการเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เวรุย ในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ผลงานชิ้นนี้ช่วยยืนยันว่า ความสามารถของเขาไม่ได้จำกัดแค่กติกาเดิม แต่ข้ามมาร่วมชั้นกับนักสู้ชั้นนำฝ่ายยืนระยะ บอสชาตรีเองยังเคยยกย่องแฮกเกอร์ตีว่า เป็นหนึ่งในนักชกปอนด์ต่อปอนด์ที่มีศักยภาพสูง ซึ่งช่วยเพิ่มมิติให้ไฟต์นี้ว่าเป็นการชนกันของสองคน ที่สื่อและผู้บริหารมองว่าคู่ควรจะต้องเจอกัน วิเคราะห์เชิงเทคนิค เปรียบเทียบสไตล์และจุดชี้ชะตา สไตล์และคุณสมบัติเด่นของนาบิล ส่วนสูงและช่วงขาเป็นตัวช่วยในการคุมระยะและใช้ลูกเตะหรือลูกตรงยาว อาวุธเด่นคือหมัดตรงยาวและเข่าที่ฉับไวเมื่อลากเข้าในระยะประชิด มีพลังจังหวะจบ finishing power ที่เห็นได้จากการ ที เค โอ รอบแรกกับนิโคแคริโล สไตล์และคุณสมบัติเด่นของแฮกเกอร์ตี นักชกสายคลาสสิกที่ผสมผสานมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟุตเวิร์กดี การคุมจังหวะ และการออกเคาน์เตอร์แม่นยำ เหมาะกับการต่อสู้ที่ต้องอ่านเกม ประสบการณ์ระดับโลก และฟอร์มการป้องกันเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งทำให้เขาเป็นคู่ชกที่ยากจะประมาท จุดตัดสินใจสำคัญของไฟต์การคุมระยะของนาบิล หากเขาใช้ความสูงและเตะตัดขา บังคับให้แฮกเกอร์ตีเข้าไม่ได้ จะลดโอกาสการออกเกมเคาน์เตอร์ของฝ่ายอังกฤษ การหลบและโต้กลับของแฮกเกอร์ตี หากเขาสามารถจับจังหวะเคาน์เตอร์ได้สำเร็จ และทำให้ไฟต์ยืดเยื้อ โอกาสชนะคะแนนหรือจังหวะคลิกจะสูงขึ้น การคลินช์และการใช้เข่า ในมวยไทยคลินช์คือพื้นที่ที่นาบิลต้องแสดงความเป็นเจ้าบัลลังก์ ถ้าทำได้ดีจะควบคุมคะแนนยกต่อยกได้ วิเคราะห์ยกต่อยก แนวทางที่เป็นไปได้ ยก หนึ่งถึงสอง นาบิลพยายามสำรวจระยะ ใช้เตะยาวและหมัดตรงยาว แฮกเกอร์ตีพยายามหาโอกาสเคาน์เตอร์ และจับจังหวะเข้าหาเพื่อทำแต้ม ยกกลาง ยกที่ สาม ไฟต์อาจเป็นจังหวะแรกจริงจัง ถ้านาบิลได้สตาร์ทเร็ว อาจทำให้แฮกเกอร์ตีถอยและเสียจังหวะ ถ้าแฮกเกอร์ตีชนะการต่อยโต้ จะยืดเกมไปยกหลัง ยกปลาย ยกที่ สี่ และ ห้า หากคะแนนยังสูสี แฮกเกอร์ตีอาจเน้นความแม่นยำและการออกหมัดชุดเพื่อตัดสิน นาบิลอาจเสี่ยงเพิ่มความดุดัน เพื่อค้นหาจังหวะจบด้วยการน็อกหรือเข่าจังหวะเดียว สิ่งเหล่านี้เป็นการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่แน่นอน ไฟต์จริงอาจพลิกได้ในจังหวะเดียว ปัจจัยนอกเวทีที่มีผลต่อผลและการแข่งขัน สภาพร่างกาย การฟื้นฟูของทั้งคู่ จากไฟต์ก่อนหน้า นาบิลมี no contest ในคิกบ็อกซิ่ง แต่ชนะ ที เค โอ กับคามิโลก่อนหน้านั้น จิตใจและแรงกดดัน นาบิลในฐานะแชมป์ต้องป้องกันครั้งแรก ขณะเดียวกันแฮกเกอร์ตีมีแรงจูงใจสูงในการทวงเข็มขัดคืน การตัดสินของกรรมการและสไตล์เรตติ้ง ไฟต์ที่มีสไตล์ต่างกันมักต้องอาศัยการให้คะแนน ซึ่งขึ้นอยู่กับมุมมองของกรรมการ ผลกระทบหากผลการแข่งขันออกมาแต่ละแบบ ถ้านาบิลชนะ ป้องกันสำเร็จ เสริมฐานความน่าเชื่อถือว่าเขาเป็นราชันถาวรในสไตล์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท เปิดประตูรับไฟต์ยิ่งใหญ่กับผู้ท้าชิงคนต่อไปหรือแมตช์ซูเปอร์ไฟต์ระดับโลก ถ้าแฮกเกอร์ตีชนะ ทวงเข็มขัดกลับ แฮกเกอร์ตีจะเป็นราชันสองกติกา หากยังถือเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งอยู่ เป็นการย้ำภาพของนักสู้ระดับโลกที่ครอบครองหลายตำแหน่ง จุดที่แฟนมวยต้องจับตาในวันชก การคุมระยะของนาบิลในยกแรกถึง สอง วิธีที่แฮกเกอร์ตีจะตอบโต้เมื่อถูกบีบระยะ การใช้เข่าและคลินช์ในช่วงกลางยกของนาบิล ถ้าทำได้ดีจะได้แต้มชัด สถานการณ์ยืดเยื้อถึงยก สี่ หรือ ห้า ใครมีสภาพแวดล้อมดีกว่ากัน คาร์ดิโอและการอ่านเกม สรุปตอนท้าย ONE ประกาศอย่างเป็นทางการว่า นาบิล อานาน จะขึ้นป้องกันแชมป์ ONE แบนตัมเวทมวยไทย กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี ใน ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่อาริอาเกะ อารีนากรุงโตเกียว นาบิลเป็นแชมป์ที่เพิ่งคว้าแชมป์เฉพาะกาล และสถาปนาเป็นแชมป์โลก หลังชนะนิโคแคริโลด้วย ที เค โอ รอบแรกที่ ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า นาบิลเคยขึ้นชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งกับอิเลียสเอนนาฮาชิ แต่ไฟต์นั้นจบลงด้วย no contest หลังเกิดเหตุเตะกระจับในการชก ONE Friday Fights หนึ่งร้อยยี่สิบหก แฮกเกอร์ตีคืออดีตราชันมวยไทย และแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่เพิ่งป้องกันเข็มขัดสำเร็จ โดยการเอาชนะเวยรุย ในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า เขาถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักชกที่เก่งระดับโลก ไฟต์นี้เป็นการชนกันของสไตล์ ระหว่างนักสู้รูปร่างสูงใช้ระยะ กับนักสู้ที่มีความเก๋าและการโต้กลับ ผลลัพธ์จะชี้ชะตาว่า ใครเหมาะจิตจะเป็นคมบัลลังก์รุ่นนี้ในระยะยาว